เมื่อทุกท่านอยู่ที่หน้า Google Classroom เลือกอีเมลที่ต้องการใช้งานกับ Google Classroom กดทำต่อค่ะ เลือกบทบาทของคุณ เป็นนักเรียนหรือเป็นครูค่ะ บทบาทนี้เลือกได้เพียงครั้งเดียวนะคะ ถ้าเกิดเลือกผิด ต้องติดต่อที่ Google Admin เท่านั้นค่ะ ในที่นี้เลือกฉันเป็นครูนะคะ วิธีการสร้างห้องเรียน คลิกที่เครื่องหมายบวกด้านขวามือค่ะ เลือกสร้างชั้นเรียน ระบุชื่อชั้นเรียนลงไปค่ะ พร้อมทั้งระบุรายละเอียดอื่นๆ ถ้าต้องการ จากนั้นกดสร้างได้เลยค่ะ มีชั้นเรียนแล้วก็ต้องมีนักเรียนใช่ไหมคะ วิธีการเชิญให้นักเรียนเข้ามาอยู่ในห้อง Classroom ของเราทำได้หลายวิธีค่ะ วิธีการแรกก็คือใช้รหัสของชั้นเรียนในการเชิญนักเรียนค่ะ รหัสของชั้นเรียนจะปรากฏอยู่ที่แบนเนอร์ด้านบนนะคะ สามารถกดขยายเพื่อให้นักเรียนเห็นชัดๆได้ค่ะ คัดลอกลิงก์เชิญ หรือกด Full Screen ก็ได้ค่ะ นักเรียนสามารถเข้าร่วมชั้นเรียนผ่านรหัสของชั้นเรียนได้ โดยการกรอกข้อมูลของรหัสชั้นเรียนนี้ ที่หน้าเข้าร่วมชั้นเรียนค่ะ ในหน้านี้เป็นมุมมองของครูนะคะ มาดูที่มุมมองของนักเรียนกันบ้าง ในหน้าของนักเรียน วิธีการเข้าชั้นเรียน คลิกที่เครื่องหมายบวกด้านขวามือเช่นกันค่ะ เลือกที่เข้าร่วมชั้นเรียน ใส่รหัสของชั้นเรียนลงไปค่ะ จากนั้นกดเข้าร่วม นักเรียนก็จะเข้ามาสู่ชั้นเรียนเรียบร้อยค่ะ ส่วนอีกวิธีการหนึ่งในการเชิญนักเรียนเข้าห้องนอกจากการใช้รหัสชั้นเรียนแล้ว สามารถเชิญนักเรียนผ่านทางอีเมลได้โดยเข้ามาที่แถบผู้คนค่ะ จากนั้นเลือกเชิญนักเรียนค่ะ คุณครูสามารถพิมพ์ชื่อหรืออีเมลของนักเรียนลงไปได้ จากนั้นกดเชิญได้เลยค่ะ นักเรียนจะได้รับอีเมลเชิญให้เข้าห้องเรียนนะคะ ถ้านักเรียนกดเข้ามาแล้ว ไอคอนจะเป็นเหมือนลักษณะด้านล่างของ Demo User 01 อันนี้คือนักเรียนอยู่ในห้องแล้วนะคะ ในขณะที่ด้านบนสถานะคือเชิญไปแล้วค่ะ แต่นักเรียนยังไม่ได้ตอบรับเข้ามา หลังจากเชิญนักเรียนเข้าห้องแล้ว เราสามารถไปที่ชั้นเรียนอื่นๆ ได้โดยการเลือกที่แถบด้านข้าง ที่แถบชั้นเรียนเราสามารถสลับจากห้องเรียนแรกไปห้องเรียนที่ 2 หรือวิชาอื่นๆ ได้ค่ะ เข้าไปที่ Google ปฏิทินที่เกี่ยวข้องกับชั้นเรียนได้อีกด้วย งานที่ครบกำหนดต่างๆ ในแต่ละชั้นเรียนที่เราสร้างจะแสดงใน Google ปฏิทินนี้ค่ะ ในคลิปต่อไปเราจะแนะนำวิธีการสร้างงานและให้คะแนนในชั้นเรียน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ